ผมวันนี้จะมาสอนสร้างประตูกลกันนะครับเริ่มกันเลย เดี๋ยวของอุปกรณ์ที่ผมทำเลยนะครับ เป็นประตูกลสูตรธรรมดานะครับผม สอง สาม สี่แล้วก็วางไปที่ห้านะครับจำไว้เลย วางปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ไปนะครับผมปุ๊บปุ๊บให้ตรงนี้เป็นสองช่องเหลือไว้นะครับผม หลังจากนั้นคุณก็ทำอย่างนี้นะครับ วางของไว้ข้างหลังนะครับ ใช้บล็อกอะไรก็ได้ ผมใช้เป็นบล็อก สีเหลืองนี้ เพราะมันผมชอบสีเหลืองนี้มันสวยดีนะครับผม โอเค กดลงวัน ขุดลงมาอย่างนี้ครับขุดลงมาอย่างนี้ ขุดขุดขุดจนตรงนี้ไป อย่างนี้นะครับจำไว้นะครับขุดอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วคุณก็ไล่ไปเลย ไล่ไปทีละแบบสองครั้งนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่ จนถึงตรงนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับผม โอเคเจ๋งใช่ไหมเฮ้ย เอาถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วนะครับผมเข้ามาอย่างนี้นะครับ วาง ไอเนี่ยมันชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะผมลืม โอเคก็ลงนี้ผมลืมว่าผมลงมาสองบล็อกอย่างนี้นะครับ โอเคคนลงมาสาม หนึ่งสองสาม สามไม่เป็นไรจะเกิดไม่เป็นไรนะครับ เรา redstone redstone ชื่อ redstone นะครับผม ไม่ลืมไปได้ไงเนี่ย โอเคนะผม ต่อไปก็ วางปิดอย่างนี้นะครับก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะผม โอเคแล้วก็นี่นะครับปึ๊บ อย่างนี้ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆเกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้ว ต้องเช็คก่อนนะครับแป๊บนึง ว่าทำถูกวิธีหรือเปล่านะครับผม โอเค มาลองพิสูจน์กันเลย ตรงนี้ด้วย เรียบร้อยครับ ทำถูกวิธีนะครับ เจ๋งเลยหลังจากนั้นนะครับก็คุณก็ปิดไปเลยนะครับผมปิดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคปิดไปเรื่อยๆครับปิดไปสวยๆโอเค โอเคนะครับปึ๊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 บก็สวยๆไปนะครับเรื่อยๆธรรมดาธรรมดานะครับ โอเคปิดไปอย่างนี้ปึ๊บ ก็ถึงขั้นสุดท้ายนะครับคือการกดปิดก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ปิดไปให้มันสวยๆนะครับ วางไปวางไป โอเคนะครับปึ๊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 บ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับประตูกลนะครับปึ๊บเจ๋งเลยใช่ไหม จึ๊บเจ๋งเลยใช่ไหม งั้นวันนี้ขอลาจากเท่านี้ครับ สวัสดีครับ